สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา เอาเครื่องตัวตัวเดิมนะครับ ตัวที่เป็นกรอบเรืองแสงที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ เนื่องจากว่ามีคำถาม ว่า ประกอบ เอ่อประกอบแน่นไหม ประมาณว่าเคยไปซื้อกับที่อื่นมา แล้วกรอบมันประกอบไม่แน่น เพเยออะไรทำนองนี้นะครับ ผมก็เลย แกะเรียกว่าอะไรนะ เมื่อกี้ปกติเนี่ยผมจะแพ็กเกจ แพ็กเกจแพ็กเกจไปเรียบร้อยแล้วแพ็กเกจ ซีลเรียบร้อยแหมใช้คำว่าซีลเลยนะ ไม่ได้ถึงกับซีลแพ็กเกจเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แกะออกมา เพื่อที่จะเอามาให้ดูกันว่า อ่าเราว่างาน ประกอบแน่นหนาไหมนะครับอ่ะตอนนี้เราก็มาดูแต่ละส่วนเลยนะครับ ทีละส่วน ฮะส่วนใหญ่ที่ตรงเนี้ย ก็จะไว้ดูเลยว่ามัน จะเพเยอหรือไม่เพเยอก็มีตรงนี้นะครับ ซึ่งนี่ก็ประกอบ ปกติ นะฮะ ไม่มีเพเยอ นะครับ เรียบเนียนปกติ ตัวเครื่อง ด้านบน นะครับ ก็แน่นหนาครับเรียกว่าแน่นหนาดี อ่านะแล้วก็ ต่อเลยต่อด้วยว่า อ่าเครื่องตัวเนี้ยเครื่องตัวนี้เนี่ยเรา แปลงด้วยสายแพรแบบว่า สายแพรปกติธรรมดาสายแพรพื้นๆเนี่ย เมื่อเทียบกับไอ้เครื่องเครื่องขาวที่ผมเคยเอามาโพสต์ไว้เนี่ยว่าตัวเนี้ยแปลงด้วยสายไฟไม่ใช่สายไฟสายแพรแบบมี สวิตช์ ปรับ ที่ ที่ตัวสายแพรเลยปรับไฟฮะคือคือตรงสันเนี่ย เราไม่ต้องเจาะเคสนะ มีสวิตช์ปรับที่สายแพรเลยแต่สวิตช์มันอยู่ตรงนี้นี่นี่ นี่ มันอยู่ตรงฐานนี่ครับ ไม่รู้กล้องเห็นป่ะนะ คือรูเนี้ย นี่อ่า รูเนี้ยรูเนี้ยรูนี้ เห็นไหมครับ มันจะมีต้องเอาต้องเอาไขควงปากแบนเล็กๆอ่ะสะกิดขึ้น เล็กๆสะกิดขึ้นไปมันก็จะเป็นไฟสว่าง <laughs> ซึ่งซึ่งมันจะต่างกับไอ้ตัวที่ที่ ตัวนี้ที่เราทำ แบบติดไฟติดสวิตช์ปรับแสงข้างบนคือแล้วเราอยากจะปรับแสงเราก็ปรับอย่างนี้เลย แต่ไอ้ตัวเนี้ยถ้าเกิดสมมติคุณเล่นๆอยู่ โอ้ยแสบตาเว้ยประมาณว่าเล่นไปนั้นเปิดแสงสว่างมากๆแล้วแสบตาเว้ยเฮ้ยอยากจะปรับทำไงอ่ะคุณต้องเซฟแล้วก็ปิดเครื่องให้เรียบร้อยถอดแบตออกแล้วก็มาเขี่ยตรงนี้ เนี่ย ถามว่ามันสะดวกสบายไหมมันก็ไม่ค่อยสะดวกสบายนะไอ้ตัวมีสายแพรเนี่ย แต่มันก็แพงอ่ะไอ้สายแพรที่มีสวิตช์ปรับเลยอ่ะ มันอาจจะเป็นเพราะว่า ไม่ต้อง เรียกว่าอะไรไม่ต้องไม่ต้อง modify case ทำนองเนี้ย แต่แต่ปกติฝรั่งมันก็ไม่ modify case นะ ปกติฝรั่งมันก็ เอ่อไม่ไม่ใช่คำว่ามันแล้วกันไม่สุภาพ ฝรั่งเขาก็ต่อเชื่อมจอเนี่ยเข้ากับ ตัวจ่ายไฟแบบว่าไฟสว่างไปเลย ไม่ไม่ต้องปรับเลย คือเปิดมาแล้วไฟสว่างเลย ไม่ไม่มีสว่างมากสว่างน้อย แต่ผมอยากทำให้มันมีสว่างมากสว่างน้อย เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ แต่ก็ แต่ก็ทำมานะ นะ นี่เคสก็แน่นหนาดี ไม่ต้องห่วง แต่แต่แต่ถ้าคิดจะใช้สายแพรแบบ แบบมีสวิตช์ปรับเนี่ย ควรใช้ body ที่เป็นของแท้ ไอ้แบบตัวเนี้ย body แท้ เพราะถ้าใช้ body เนี้ยมันจะแน่นมาก body body third party เนี่ย แบบเครื่องเรืองแสงเนี่ยมันจะแน่นเกิน เหมือนมันจะดันบอร์ดดันกรอบมากเกิน ซึ่งไม่เป็นผลดีนะ ต่อกรอบ อ่านี่ผมจะมา test นะครับ test ว่า ไอ้ปรับแสงแบบนั้นกับปรับแสงแบบเนี้ย มันเป็นยังไง เกมเดียวกัน ไฟดับหมดอีก ไฟดับ ไฟถ่านหมดครับ ขออนุญาต เล่นมันทั้งวัน เนี่ยดูดิ ไฟแดงจ้ะถ่านจะหมด อืม เลยละ นี่ อันนี้ก็คือไฟ ไฟสว่างเลย นะครับ ไฟสว่างเลย เข้าเกมเลย Final Tactics แบตจะหมดแล้วตอนนี้ <coughs> อ่ะ เปิดไว้ค้างไว้ก่อน ผมจะใส่ถ่านตัวนี้นะครับ แล้วก็ อุ้ยลืม ปรับเป็น ไฟสว่างสุดเหมือนกัน อืม กลัวมันหักเหมือนกันนะไอ้เขี้ยวข้างในมันเนี่ย ไอ้เขี้ยวปรับสวิตช์มันเนี่ย ตัวนี้ผมต้องขออนุญาตเบาลำโพงอย่างหนักเลย เบาจนแทบไม่ได้ยินเลย นะครับ ตรงนี้มันเลือก Color Mode สีไม่เหมือนกัน อืม นะฮะ จะประมาณนี้ ต้องโฟกัส แสงมันเท่าๆกันนะครับ จะสังเกตดีๆ แต่อันเนี้ย อันนี้นะ ถ้าสังเกตดีๆ สีมันจะ สดกว่าด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมจูนเองไง เราปรับจูน contrast เอง แต่ไอตัวสายแพรแบบ มีสวิตช์ปรับเนี่ย คือเอาจอเสียบเลยไม่ แล้วก็ contrast ไม่ต้องจูนเลย มันใช้งานได้เลย เออ มันก็เลยถามว่าสีมันมันมันจะอ่อนกว่าแบบที่เราปรับจูนเองคือตัวนี้นะครับ สีมันจะอ่อนกว่า นี่ขนาดเรา ตั้ง color mode อะตั้งเป็น B ไปไหนล่ะ ตั้ง color mode แบบเป็น B เหมือนกัน color mode ในเกม Final Fantasy Tactics เนี่ยนะฮะ ตั้งเป็น B เหมือนกันเนี่ยนี่คือ color mode แบบ color mode B เหมือนกันนะฮะอันนี้มันเลยดูว่ามัน สีมันจะอ่อนกว่าด้วยซ้ำ อันนี้จะเข้มกว่า นะฮะสวยดีคือคือตรงเนี้ยตรงเนี้ยถ้าเกิด แต่กล้องมันมองไม่เห็นนะฮะตรงเนี้ยฉากหลังเนี่ยมันจะมีเหลืองๆเป็นลายๆแต่อันเนี้ย ตัวของผมเนี่ย มันจะขาวๆเลย สีตรงนี้จะขาวไม่ค่อยเหลืองไม่ค่อยเหลืองเท่าเท่ากับตัวนี้อ่านี่คือความแตกต่างนะ ส่วนเรื่องเสียงก็ ชนะขาดอยู่แล้วผมโมลำโพงไง นะฮะ เนี่ยแล้วคราวนี้ถ้าเกิดสมมติเราอยากจะปรับ ปรับแสงไฟให้เป็น ดังเกิน ปรับแสงไฟให้เป็นสว่างน้อยอ่ะ ผมอย่างเครื่องเรานี้เราก็ปิดปุ๊บ เป็นสว่างน้อยละอันนี้นี่สว่างน้อยแล้วนะฮะสว่างมาก สว่างน้อยอืมแต่อันนี้ ถ้าอยากจะได้สว่างน้อยก็ปิดเครื่อง ถอดแบตออกนะครับ แล้วก็ค่อยมาไขลงตรงนี้ ให้เป็นสว่างน้อยใส่แบตใหม่ เป็นไง ชอบไหมแบบนี้ อ่า เนี่ยสว่างน้อยเท่ากันละ คนบอกว่าเอออ่าทำไมอันนี้มันดูสว่างกว่ามันมันไม่สว่างกว่าหรอกครับคือกล้องมันโฟกัส มันโฟกัสไปที่ไอ้นี่เยอะด้วยอ่ะผมก็ไม่รู้จะโฟกัสมันยังไง นะ แต่คือโดยรวมแล้วเนี่ย สีเนี่ยตัว ตัวแบบปรับจูนเองเนี่ย จะเข้มสดกว่า ปรับไฟหน่อยเถอะ โฟกัสหน่อย โฟกัสหน่อย เนี่ย เข้มสด <laughs> นี่เปิดดังสุดแล้วนะ ลำโพงอ่ะ ไม่คุ้นหูเลยอ่ะ นะ เพราะว่าผมฟังไอ้เครื่องขาวเนี่ยจนชินแล้วไง เสียงดังลั่นเลย นะครับ ก็เอามาให้ดู อีกเพื่อเป็นการเปรียบเทียบนะครับ ว่าสายแพรแบบนู้นกับสายแพรแบบปกติ ก็ไม่ได้ว่าสายแพรปกติที่ถูกกว่ากันครึ่งหนึ่ง คุณภาพก็ไม่ได้ด้อยกว่ากันเลยกับสายแพรแบบ ที่มีสวิตช์นะครับ อันนี้ประมาณสายแพรแบบมีสวิตช์ประมาณเจ็ดร้อยนะฮะ สายแพรแบบปกติเดิมๆเลยก็ประมาณสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะ เนี่ยแล้วเราก็มาเหนื่อยหน่อยโมสวิตช์ไฟข้างบน นะฮะ แค่นั้นเอง เนี่ยแสงมันไม่ค่อยพอนะในห้องผมเนี่ย อ่า เนี่ย ดูสิ อันนี้เอาปรับแสงให้จะๆเลยเป็นไง นี่คือแสงไฟในห้องนะเนี่ย อ่ะ คราวนี้จะได้เห็นกันชัดๆ จะนำมือไปปิดลำโพงอีก อ่ะ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม